เอาไปจิ้ม จิ้มน้ำพริกกินนะ
หล่อนก็มาเก็บต่อนะคะ ทีนี้ค่ะเป็นแอปเปิล
เนี่ยยายนั่นนั่นนั่นก็แดงแดงเค็มแดง
crab apple ค่ะ ชี้ให้เราเก็บอีกค่ะ ชี้ให้เราเก็บ ลูกเล็กๆกรอบๆเนี่ยหล่อนมาทีหล่อนก็คุ้มนะคะ
ก็อยู่ไกลดี เต็ม <laughs>
หล่อนมาทีหล่อนก็คุ้ม
มาปลูกไว้
เหมือนมาปลูกไว้เลยค่ะ
<laughs> มาปลูกไว้ <laughs> ได้เวลาก็มากิน
มาปลูกไว้ มีทุกอย่างที่บ้าน
ผัก
วันนี้เปิดบ้านให้เก็บไอ้ ผลไม้
บลูเบอร์รี่
แต่คนนี้เขาชอบแบบ
บลูเบอร์รี่
ลูกดิบๆ เต็มต้น มีทุกอย่าง ป้าจ่ายแค่สิบบาทดูสิ เอาถุงเบ้อเร่อมาเลย
ใจ <laughs> ไม่ได้จ่ายเลยจักบาท
จ่ายสิบบาท อันนี้เขาเอาไปตำ
รสชาติเหมือนมะยม
คนกินแปลก
ไอเซ็กยานะลูก
เพี้ย เต
มันอ่อน มัน็อ่อนจะเอาหน่วยแก่ๆหน่วยแซ่บๆ
ม โอ้ย แต่
ถ้าอ่อนอยู่มันไม่ค่อย มันยังไม่ทันได้ส้มปานใดมั้ง
เจ้าบ้านต้องรีบเก็บให้ ตาเขาไม่ดี
<coughs> บำรุงสายตาด้วยดิ ต้นเนี้ย
ตาเขาไม่ดี เขามองไม่เห็น เขาชอบลูก ลูกแบบ ดิบ ลูกสุกก็มีแต่เขาไม่เก็บ เพราะมันจะสุกไม่พร้อมกัน เสาร์นี้เข้ามาเป็นฤดูนะคะ ฤดูเก็บเกี่ยว ตามด้วยบลูเบอร์รี่ป่า
อันนี้เขาเอิ้น แบล็คเบอร์รี่
เออ แบล็คเบอร์รี่ มามาทีได้ทุกอย่าง
อืมแซ่บหลาย มา
<laughs> เอาให้คุ้ม
มาทีเหมา เหมาจ่ายเหมาจ่าย
เอาใช่ เปิดที สงสัยมันจะหลงแม่แล้วเนี่ย แม่มันถ่ายไปนอนกับคนอื่น